สวัสดีสวัสดีชาวเกมเมอร์ด้วยครับผมวันนี้ <laughs> เอาสวัสดีดิสวัสดี
แล้วมันไม่ยิงแทนตำรวจแทนเงินเลย
วันนี้เราอยู่กับในเกมเออ The Ship เป็นเกมที่เก่าแล้วครับเออใครเคยรู้จักกันก็ เคยเล่นดี
กูได้
เดี๋ยวนี้เราอยู่กับนาย
กระเป๋าอ่ะไม่มี skill
เอ่อกับนาย อารยะ
กดโลดา
ฮัลโหลสวัสดีฮัลโหล
กดโลดา
เอา
แต่ไงก็แตก
หลุดเหรอ
เปล่าเปล่า
จะทำลูกเบิ้ลมา
โอเคเราจะไปเล่น
กัปตันเอาปืนเปล่า
แมวแมว
อะไรวะ ไม้นุบไม้นุบไม้นุบ
โอเคไปละ อีอี
มาเลยมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
กูยังไม่เห็นมึงเลย
ก็นี่กำลังจอยเข้ามา
วะกูยัง
ไอ้เฮียกำลังจอยเข้ามาอยู่เนี่ยรอหน่อยดิรอหน่อย
โอเคโอเค ไม่เห็นชื่อมึงขึ้นเลยไม่เห็นชื่อมึงขึ้นเลย
กำลังโหลดอยู่
skill เต็มโดน
ไม่เห็นชื่อขึ้นเลย
อาเทเรียน
อะไรวะนูบอะ
อาเทเรียนแต่
เอาไปอุ้ยไปไหนวะ กำลังโหลดเกมหรือกำลังเข้าเกม
อาทาเลนต้า อ่า อ่ะด่านชื่อด่าน
ตัวแม่งก็ไปแล้ว
อาทาเลนต้าเหรออาทาเลนต้า
ตรงสะพานก็มี
ไม่รู้ถ้าอ่านไททานิกแม่งเลย
โอ้แจ็ค
เกม
อย่าทิ้งฉันไป
มันโอเคเห็นละปิงสามสามเอง
อ่า
ผมว่าไม่แย่มาก
โอ้พ่อมึง <laughs> ปิงเจ็ดสอง ไอ
อ้วนกูเล่นในปิงห้ากว่าปิงห้า
เดี๋ยว
อ้าวสวัสดี
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ข้อ
สวัสดี แหม
อีสัตว์ โอ้แปลงไปจะสี่ มันจะโหดที่อะไรนักหนาเนี่ย
โอ้ด่านนี้อาวุธหาง่ายมากเลยนะจริงๆ
ฮัลโหล
มันมี
พิมพ์ตัวแป๊บ
ฮัลโหล
จะนอน รอ
ฮัลโหล
ร่วมกันเนี่ย
อุ๊ย
ไหนวะได้ยินเสียงเพลงแถวนี้โอเคเต้นแป๊บ
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เข้ามาของไม่รีสปอนเนี่ย
เฮ้ย ทำไมกูทำไมกลัวของไม่ได้เนี่ย
กดที่ขวาไงหาเอาของ
เออว่ะเฮีย กูก็งงกันละ
เมาวะเนี่ยเมาอะไรเนี่ยเมาอะไรเนี่ย
ไม่ใช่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 ไอ้เฮียกูกูเอาของไม่ได้แต่
ตัวนั้นไม่ใช่พี่นะ
เออ
มันเกิดไหนวะ
มิด มิดผ่าตัด
เกิดไหนวะ
อืม อุ๊ยเอ้ย
สวัสดีควยลูก
มึงเอามาช่วย
สวัสดีคุกรวย
อืม ผมมีผม
เฮ้ยมันเลง
ผมมีของที่คุณไม่
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่คาดฝัน โอ้ย ที่มันน้ำทะเลนี่เอง
ยาพาแป๊บ
เฮ้ยมันเล็งมันเล็งเดี๋ยวพี่เกียร์เล็งอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โหระยะขนาดนี้ หมอบถึงก็หมอบจมเลย
เออกินยากัน
เนี่ยแทนนี่ไอ้เหี้ยนายยิงกูอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันอยู่ไหนวะ
ช่างรู้ได้สัตว์
ฮัลโหล
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ห้องกัปตันปะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมึงเล่นให้กูด่าอะไรนะด่าอะไรวะเนี่ยกูไม่คิดกระดาษนี่วะ
เมืองนี้มีคนมาไหมเหรอ
โอ้โหด่านฟ้า
กูไม่เคยเล่น
มึงมาเลยกูอยู่บนด่านฟ้ามึงมาเลย
คุณด่ะ
มึงมาเลยเอ
ด่านฟ้า
อย่องกัปตันอะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างบน
เออมึงมาเลย
ตายโอ้ไกลไกลที่หายเลย
มึงมาเลย มึงมาเลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะห้องกัปตันเหรอแป๊บนึงนะ
เออ มึงมา
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง มันบาร์เทนเดอร์
มึงมาเลย
ต้องขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งเราถึงจะไปถึง
เออ
อยู่ห้องบาร์เทนเดอร์
กดกดพีเลย
แล้วอยู่ห้องอาหาร
ห้องไรเดอร์
รู้รู้พีมันเปิด map เปิด map กูก็ไม่ได้รู้หาอะไรหรอกนะ ธนาคารอยู่ตรงนี้ stamina มันลดเร็วมากเลยชอบเลย
ฮัลโหล มันเหนื่อยเร็วอะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับอะไรอะที่เล่นเนี่ยเจ็ดแปดแปดเจ็ดอะอ๋อ
เออ
สิบด้วยเออ ฮัลโหล
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
อะไรอีกล่ะ อุ้ย
เกมที่อะไรก็ได้ที่อยากเล่น อู้อู้ทอมสันทอมสันสัน
ไปไหนไปไหนไปไหนแล้วอ๋อ มึงทำอะไรมึงเนี่ย
รู้เรื่องครับรู้เรื่อง รู้เรื่องครับจุดสี่สี่เป่าสมองกระจาย
โอ้โหได้ชิปเมนต์เลย
เกมนี้มีชิปเมนต์เหรอ
เออ
ไหนค้นตัวที่มีอะไรมั่ง นี่มีผ่าตัดกับสมุด
เออ เอากดผิดอีกไอ้สัตว์ นอนแป๊บ
เยี่ยมครับ
ไอ้สัตว์ยิงไม่โดนนะปืน
ของไม่เห็นสปอนเลย
โอ้โหปืนมึง น่าหี่มากอะ
ไม่เอาไม่ได้เคาน์เตอร์มาใช้อะน่ายิง
โอ้แล้วดูตัวตัวกูเดี๋ยวเฮีย
แต่กระเทย เมื่อก่อนกูก็ติดนะนั่งยิงที่ใส่เคาน์เตอร์นี่ใส่ติดติดมาก
กูไม่ได้นั่งยิงเลยหรือเปล่าวะ มีเฮียอะไรด้วยเนี่ยของกากากนะ
บอกแล้ว
วิ
มีมีจุดสี่สี่นี่สบายมากนะยิงทีเดียวนี่ก็
ของพรีเมียม
ตับแตกแล้ว
อ่าของพรีเมียมมา
ของแรเขาเรียกว่าของแร
ของแร
ของแร
เราจะทำตาม
อยู่ไหนวะ
ไม่บอกให้คุณรู้หรอกคุณก็ฆ่าผมมาเดี๋ยว เออ
เป็นไรพ่อมึง จะไปดูคนปืนพ่อมึง
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับคุยกับกูหน่อยเดี๋ย
สวัสดีครับ
มี คุยกับกูหน่อย คุยกับกูหน่อยฮัลโหล
ยิงยิง
ฮัลโหล
ยโสโอหัง
ฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่ไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นวะ
ไปเดี๋ยว ไม่บอกหรอก ห้องเสื้อผ้านี่หว่า
แหม
บอกไปคุณก็มาฆ่าผมดิ
อ้าวบอก มึงบอกกูห้องเสื้อผ้ากูก็รู้แล้วเนี่ย
เออ
แป๊บนึง
อืมอืมอืม อะไรวะเนี่ย คุณโดนจับเหรอเฮ้ย โอเคออกแล้ว
มาละ อะไรออกแล้ว
ไอ้ที่ใครวะเนี่ย โอ้โหน่าเป็นผู้ว่าจ้างเนาะไอ้เหี้ย
ไหนมึง บาร์เทนเดอร์ โอ้ยหิวน้ำพอดีเลย
อืม ฮัลโหลฮัลโหลเออไม่ทราบว่ามีอะไรกูไหม อืม โอเค ใช้ได้ เปิดแป๊บ ฮัลโหลคุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
ก็มาหาดิอุ๊ย
หายังไง อุ้ยเหี้ย อะไรจะกินข้าวไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย อุ้ยติดพิษติดพิษอุ้ยติดพิษ
สวัสดีค่ะ
ติดพิษอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดพิษอ๋ออ้วกเลย
อยู่นะ
หมออยู่ไหนหมอ
สวัสดีค่ะ
หมอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจอพยาบาลแล้วอ๋อตาย
อ่าอยู่ไหนวะ เก็บของก่อนไอ้สัตว์
ติดพิษตายเลย
กลัว
ไอ้ หาย
โอ้
โอ้ของดีทั้งนั้นเลยนะโอ้โห
โหดู โอ้ยเรื่องของกากากเนี่ยไม่เอาหรอกก็แหละ
ไอ้ห่า
ของกากากเนี่ย
จุดสี่สี่นี่ของดีสุดเลยแหละ
ไหนมึง
สเปรย์ด้วยไงล่ะ
มีเหรอมีเหรอไหนไหนว่าจุดสี่มึงวะ
นั่นแหละจุดสี่สี่ลูกโม่นั่นแหละจุดสี่สี่
อยู่ไหนได้ล่ะ
อยู่ในตัวกู ปืนที่แรงมากปืนหายากมาก มึงเอาเข็มฉีดยามาจากไหนวะ
ฮัลโหล เอาจากหมออ่ะ ยากูเล่นเกมนี้ก่อน
เดี๋ยวไปหาหมอก่อน เดี๋ยวไปหาหมอก่อนรู้สึกจะเห็นกล่องพยาบาลใกล้ๆหมอด้วย
อืม
จะมีของดีเป็นได้ แต่มีหน้ามันลดเร็วจังเลยวะ น่าจะเพิ่มบอทได้นะอยากให้บอทมันเดินเล่นมั่ง
อืม
บาร์เทนเดอร์ยังไม่ช่วยกูเลย ใส่สภาพ
อืม
อยู่ไหนได้สัตว์
อืม
ขำควยเลย
ชิโต้ยเอา
ไป
ไอ้เหี้ยเราจับไปแบบ
เออ
โหคุกมึงเลยแบบ
สุดติด
คุกรวยไอ้เหี้ย
ลุกด้วย
หนังสือควยอ่านเนี่ย
เห็นนี่กระติกพยาบาลไม่มีเหี้ยอะไรเลย มึงก็ไปใช่ไหมเนี่ย
เออกลัวไปหมดเลยครับ
หมอ มีกระเป๋าหมอหูยาเพียบเลย มีผ่าตัดด้วย
นอนแป๊บไปอะ ผม ค้นให้หมดมีอะไรค้นให้หมดแล้วจังหวะนี้
ยาเพียบเลย
เจอมีดหนึ่ง อี เอ มันจะมีดหนึ่งมันจะเหี้ยมีดเนี่ยมีดแม่งกากชิบหายเลย
ยาเพียบเลยเว้ย
เฮ้ยหิวน้ำหิวข้าวอ่ะ
ยาเพียบยาเพียบ ยาเพียบเลย อุ้ยห้ามเข้าห้องพยาบาลด้วย
อืม
เฮ้ยทำไมแม่งถึกจังวะสไนก็ไม่แตกด้วยสัตว์
ห้ามเข้าห้องคนไข้ด้วย
ก็อ๋อไอ้เหี้ยมึงกินข้าวกับอะไรเนี่ย ไอ้นึง อาบน้ำอ่ะ
หาคุกก่อน
มึงจะไปเข้าไปฆ่ากูอ่ะ
รู้สึกมึงจะโดนหลายข้อหาเหมือนกันรู้สึกจะโดนหลายข้อหาเหมือนกันมึงเนี่ยน่าจะนานอยู่ พกอาวุธทำความผิดฆ่าคน น่าจะเยอะอยู่เนี่ย
อืม
คุกอยู่ชั้นไหนน่าจะชั้นสุดท้าย ลงไปก่อน อ้าวออกมาแล้ว
เออ
อ๋อสวัสดี
เออ สวัสดีสวัสดี นี่สวัสดีอุ้ย หนีก่อนครับ
อู้
อู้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 
กินยาแป๊บ
อู้
อุ้ยอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำโอ้ย ยูโกสมอลวิวโอ้เฮียเฮียเฮียอาบน้ำอาบน้ำ ล้างมือล้างมือล้างมือก็ได้ เฮ้ยไอ้เชี่ยเกียนไอ้สัตว์ คนล้างมืออยู
ขอ่โทษขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้เฮีย แล้วกูมาเกิดตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห
เออเออ ขอโทษด้วยนะครับเออ ฮัลโหล
เจอของดีซะแล้วเจอของเจอของแรกชิ้นหนึ่งแล้ว
ของแรคืออะไรวะของแรก็ที่มันเป็นเล่นฮอนด้วยเหรอเฮ้ย
ได้แล้ว ไอเทมแรไอ้สัตว์
อ้าวเต้นเต้นเออเต้นโจะโจะโจะ นอนแป๊บ
โจ๊กเฮียเลย
สาด อุ๊ย เดี๋ยว
โอ้ตังค์ไม่มีเยสมีกริดมีขวาน มียา เก็บยาไป ยาอะไรเนี่ย sleeping pan ยานอนหลับเหรอ กินเสร็จก็นอน
อย่าให้ผมเล่นเงียบๆนะคุณ คุณจะไม่ไว้ อุ๊ยอุ๊ยเปิดเลยเฮ้ยมันเจอของแร โอ้เปิดเคี้ยไม่ผ่าตัดแต่สัตว์ของแรเฮีย
ของไม่สปอนเลยเว้ย อุ้ย
อุ๊ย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  มามามา อะไร ตีไหม วิ่งวิ่ง
เอ้ยยังไม่ไหนแล้วเว้ย ปลาไม่ใส่ไปเลย เอาไป
คุยเลยคุยเลย
เก็บ
คุยเลย
อู้มือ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 
อุ้ยวิ่งเข้าวิ่งเข้าครับมาดิ
โอ้ยเหี้ย
มึง มาดิ มาดิสัตว์ บังมา คุณเดือดฟ้องก่อนไอ้สัตว์คำเหี้ยกูเนี่ย มึงยังตายไม่เลิกอะไปไปแล้วเออไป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 
หาปืนเอากูมีปืนนี่กูกอกใส่นั่นเลยนะไอ้เหี้ยช็อตกงช็อตกันนี่ไม่เหลือหรอก แย่
อุ้ย อะไรอะไรอะไร วิ่งแล้วค่ะ อย่าตามกูมาดิอีเด็กดอกอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตาย ไว้ใจกูบ้างเนี่ย
อ่า
อืม
ไม่ใช่
เอามากูมาให้เกียรติกูบ้างเดี๋ยวจะมาฆ่าอะไรเนี่ย
อ๋อจะฆ่าจะฆ่าขอฆ่าหน่อย
เออ ไม่เอาเว้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วขอฆ่าหน่อย
ไม่เอา ไม่เอาหลบไอ้สัตว์หลบ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่เอามีดกู
อุ้ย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 
มีดกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์เจ็บแต่ไม่ห้ามไม่โอ้ยไอ้เหี้ยตาย
อะไร
มีดกูไอ้สัตว์พอแล้ว
เก็บตังค์ก่อน เย้ ที่ตัวมีเหี้ยอะไรบ้างเดี๋ยวนี้
เกิดในห้องแค่นี้ก็
ใส่สูทดีกว่าเนี่ย แก้ผ้าแม่งเลย
ดี
แก้
เจอของดีแล้ว
อืมใส่สูทอืม
เจอของดีแล้ว
ดูดีมีสไตล์นะ
กูจะตะโกนออกมาดังๆว่ากูเจอของดีแล้ว อยู่ตรงนั้นไว้อ้วนอยู่ตรงนั้นไว้
ถ่ายรูปแบบ
โอ้เหี้ย
เย้ เฮ้ยขวาน อืมใช้ได้
อยู่ไหนเนี่ย
มาหายเจอเลย เออ
กี่อะไรสัตว์เฮ้ยประตูเปิดอยู่ ประตูห้องน้ำ เปิดทำเหี้ยอะไรวะ
อุ้ยอีเหี้ยง่วงนอนไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยเงี้ยนชักว่าวแป๊บ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ชั้นล่างห้องนอนน่าจะอยู่ชั้นล่างโอเค โอ้ย แมปเกมหานี่ก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
อืม
ข้าคือโยมทูตลงมาจากสวรรค์ เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดประตู
เหี้ยอะไรโอ้ย ได้ค่ะคุณ
เนี่ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณ
อ๋อมีมีดไม่อะไรเหี้ยมีมี
ได้ค่ะ ได้ค่ะไอสัตว์
มีคาตานะแล้ว
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะฮะ
เดอร์กินไม้ให้ควยอะไรสัตว์
เออ เป็นเหี้ย เฮ้ยอย่าด่าอย่า stream อยู่อย่าด่า
ควย
อย่าด่าเราเราพูดคำหยาบเนี่ย
ควย จะพูด กูล็อก
อืม อืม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  หืมหืม
พนักงงพนักงานไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ไปตีหลีหมดแล้วมั้งไงอะ
โอ้ยเจอของแรกแล้วสุดยอดเจอของแรกแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ใครเขามาเปิดเพลงอะไรนี่วะ
เจอของแรกแล้วอ้วนมึงตายแน่
เหี้ยจะปืนมา
ไม่รอดหรอก
จะปืนมาฆ่ากูเหรอ มันก็โหดเหี้ยมึงเล่น
เจอของแรกแล้ว
มึงแน่จริงอย่ามึงอย่าใช้ปืนดิโอ้โหเหี้ย
เกมนี้ก็ไม่มีคำว่าปานี
มึงมึงไม่ใจอ่ะมึงใช้ปืนอ่ะเหี้ย
คำว่าปลานีไม่มีในโลกอะ
ปานีอ่ะ
นอนง่วงนอนมา
มึงอาบน้ำเหี้ยวะเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีสติ๊กกี้ขึ้นมานะ
มากูเจอของแหลมกันไว้สัตว์
ชิป
โอ้โหเจอของแร่สองอันเต็มเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อือหือ
ทอมสันแน่เลย
อื้อหือ ไม่ใช่ หนักกว่าทำสามหนึ่งกันแต่มึงอยู่ไหน
น่าจะเป็น shotgun ไม่ก็ไรเฟิลนะถ้าคิดดู
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บนสุดอะอยู่บนอยู่บนเนี่ยอยู่บนห้องกัปตันอะ
อ๋อ
มาดิ
เออต้องพนักงานหายหมดเลยเนาะไอ้เหี้ย
กับตัวหัวคัน สวัสดีครับกับตัวหัวคัน ทำไมหน้ากับอุ้ยเฮียโดนเก็บตังค์ เฮ้ย
เอาอะไรวะโดนจับอ่ะ
เออไม่ไม่มันโดนมันจะเก็บตังค์ไว้ถ้านั้นเกินไป
เหี้ยอะไร
อุ้ย shotgun นั่นไง เออ อ๋อเหี้ย ควยนั่นไงว่าแล้วทำไม shotgun ทอมสันเนี่ย
เก็บปืนแป๊บ นี่เป่าตั้งเป่าตั้งเป่าตั้ง
โอ้จุดสี่สี่กูไอ้ห่า
เป่าตั้ง บอกแล้วอย่าบอก ของแรงเอ้ยคาตาน่า
อืม
แล้วก็ดูที่จะแก่พอ
อุ้ยเจอของดี
อืม
ตายแน่มึง แน่นอนว่ามึงไม่รอดหรอก
อืม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แทนมึงพวกมึงยิงกูอ่ะ ไอสัตว์ตีกูดีสิบสองอ่ะ
อยู่ไหนเอ่ย ยูฮู
อยู่ข้างล่างชั้นนอนห้องนอนนะ
ยูฮู มึงท้าทายอำนาจกูนี่หว่า
อยู่ห้องนอน
ไอ้เหี้ยสเตมิน่าเอ้าไม่กลัวเหรอเหี้ยเคไม่กลัวมัน
กลัวเหี้ยอะไรล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
อยู่น้ำสัตว์นะสัตว์
ทำไมไม่กินน้ำสัตว์วะทำไมมันไม่กินน้ำไม่ทำไมไม่กินน้ำอ่ะ
ตุ้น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 อยู่น้ำสัตว์ มันเหี้ยมึง
ไม่กิน
ฆ่าแม่งเหรอไอ้สัตว์
กินน้ำสัตว์อ่ะ
ไปฆ่าแม่งเลย
มา รู้จักเปล่าเหี้ยยะไม่มีวันตายรู้จักเปล่า เอาวุธระยะประชิดไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาแม่งเข้ามาใกล้ไม่มีเหี้ยอะไรใช้ อยู่ไหนวะเนี่ย
ก็ ก็กูอยู่ชั้นล่างอ่ะเนี่ย
ไม่เห็นมึงเลย
ชั้นนอนอ่ะ
อะไรกูไม่เห็นมึงนะ จริง จิมจิม เซอร์ไพรส์
อุ้ยอุ้ย ไอ้สัตว์เก็บปืนไปแล้ว
ไอ้สัตว์
โอ้ยทำสัตว์อีกสิบสองนัดได้น่ะไอ้
อุ้ย อุ้ย
เหี้ย
อุ้ยของดีของดีกระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ
ไม่มียังไม่ได้ drop ไปหรอกนะ
ไอ้เหี้ยมืดไอ้สัตว์กระเป๋าตังค์ไม่มี
อือหือฮาร์ปไลท์
เอาตังค์เข้าแบงก์ก่อน
อุ้ยยาเจ้าของดีก็ เจ้าของดีก็ขอที่สามสิบนัดได้สัตว์มึงไม่รอดหรอก มึงไม่รอดหรอก
ว่าทอมสันมึงเจอบ่อยสิบสองนัด โอ้พกหนึ่งนัดมีดสั้นก็รู้สึกชันหนึ่งนัด เอาตังค์เข้าแบงก์กัน
ในหีสนไอ้สัตว์ห้องเป็นสายไอ้
เมสเซียอยู่แล้ว โอ้ยเหี้ย
ไปละบาย
ไอ้ตา
เอ๊ะปืนกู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 
โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์กำลังฝากเงินเลย
ปืน กู
เย็นว่ะ
ไม่ฝากสักกสิกรในสัตว์โอ้โหปืนมึงเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเก็บเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
เป็นมิดโกนด้วยไงล่ะ
ทำไมไม่ฝากกสิกรเนี่ยสัตว์
ฝากไว้ห้องมองจอกูนี่
เก็บอะไรกับสิ
ไม่ฝากกสิกร
สินสัตว์ ดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อย่าอย่าอย่า
ห้าวันหลังจากจ่ายได้ดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ
เฮ้ยอ๋อ
ครับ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 
ไม่มีปืนไอ้ห่ากูไม่มีอาวุธระยะไกลเฮียไอ้สัตว์เลย
กูมีแหละ กูแหละก็บอกเลย หรือ
กูมีแต่มีดเนี่ย
ช็อตกันเหลือหนึ่งนัดได้สัตว์
ฝนตกว่ะ ได้ยินเสียงฝน
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
แป๊บนึงนะ
ฮัลโหล
เมื่อกี้มันเสียงอะไรตกๆมันได้ยินเสียงน้ำตก
อ่าจะเป็น เฮ้ยกูกูว่ากูต้องคุย
กูอยู่ชั้นล่างสุดเนี่ย กูอยู่ที่เดิมไหมเนี่ยตอนเนี้ย
คนนึงกูหาใครคุยโอ้โหนอนตายเลย
มาคุยกับกูดิมาคุยกับกูดิ
เอ๊ะ
นี่แน่เขาเล่งกูใหญ่
มาคุยกับกูดิ
ไม่ใช่ไม่เอาไม่เสี่ยง
มาคุยกับกูดิ
ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงนะ
กูจะประทานกูจะประทานลูกปืนกับกูจะประทานลูกปืนสวรรค์ให้
มาเหอะลูกปืนกูเยอะไอ้สัส คำสั่งอีกสิบสองนัดเนี่ย
โอ้ย
คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจ
หาหมอก่อน สวัสดีครับคุณหมอ
อืม
เรียกกันไหมครับไม่ใช่ละ
โหดสัตว์อะ
แป๊บนึงนะแป๊บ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 
คุณหมอครับ คุณหมอ คุณหมอ ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วครับท่านผู้ชม เราจะเข้าไปตุ๋ยมันช้าๆกันดีกว่า มันอยู่ในห้องพยาบาล นี่ห้องนี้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  เข้าตุ๋ยมัน นี่ เราจะเข้าไปตุ๋ยมันช้าๆกัน
นี่แน่เขาจะเล่น
มีไฟสีแดงอยู่อะ เราเข้าไปไม่ได้ครับ โอ้โหแม่งไม่มีขาวเลย ไม่แต่โอ้โหมึงยืนในจุดจุดที่แบบ อืม เขาอย่างนี้ได้วะ ฮัลโหล ฮัลโหลสแตนลีย์ฮัลโหลสแตนลีย์
อีที่นั่นฮีเน่เขาก็
เป็นที่อะไรสัส
ฮัลโหล อุ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
กดผิด
ตาย ดักหน้าคุกไอสัตว์ดักหน้าคุก
มาเหอะมาเหอะมาเหอะมามามาละมากลัวเหรออ่านซื้อก่อน
จะจะโดนจะโดนคดีหนักเหมือนกันนะเนี่ย
สามสิบนาทีอ่ะไม่หนักไม่ใช่กูอ่ะ
แป๊บ
อ่านสือแป๊บอืมเล่มนี้มันดีอือหือใช้ได้สะกดผิดอีกอะ
นั่นไงมาแล้ว
อืม
sticky key จนได้
อะไรวะอะไรคืออะไรได้เลย
โอ้ยสัตว์เมดอีเหี้ย
กดชิปย้ำๆไง กดชิปย้ำๆมันจะขึ้นว่า sticky key ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันคอม มึงน่าจะเคยนะเวลากดชิปย้ำๆเกินห้าครั้งอ่ะมันจะขึ้น
เนี่ยกูกูกดอยู่เนี่ย
มันจะขึ้นว่า sticky key ใส่ร้านเกมมันปรับไม่ให้ขึ้นอ่ะ
ไม่มีอะไรนอก ไม่มีอะไรนอก
ปรับไว้ กูยังไม่ได้เอาออกเลย ก็เอาออกกันนะแต่ทำไมมันยังติดอยู่วะ เฮ้ยคุกอยู่ตรงไหนเนี่ย
มึงจะมาฆ่ากูอ่ะ
เอาเจอแล้ว
อุ้ยไอสัตว์เน่
อืม
เหลือตะตุ่มเมื่อกี้
มีปืนกระบอกเดียว ได้ยินเสียงล้าง กินน้ำก่อน นั่นวิ่งอยู่ในคุกไอสัตว์
วายบูด มึงยังจะเห็นอยู่นะ
วิ่งพันๆอยู่ในคุกไอ้เหี้ย
มึงจะเห็นอยู่นะไอ้สัตว์ แควมาเลยมา มายิงกูเลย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 
เย้ต่อยด้วย
ยิงกูเลยยิงกูเลยยิงกูเลยไอ้สัตว์ยิง
ออกจากคุกเมื่อไหร่ขาย
ไอ้เหี้ย ควายมึงฆ่าเลยตรงเนี้ยมา
มันยิงทะลุได้กูยิงไปแล้วแหละไอ้สัส ซึ่งก็ยังไม่ออกนะ อีกนานไหมเนี่ย
เนี่ย กูไม่ออกเลยหรอกกูไม่ออกหรอก
กลัวกลัวกระสุนยัดเข้าไปก็ได้เนี่ย เช่นหิวข้าวอ่ะ
อุ้ย
เชี่ยเอ้ย
กูบอกแล้ว
โอ้
กูบอกแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยไม่หมดเลยเหรอ มึงไปไหนมึงไปไหนไอ้สัตว์มึงไปไหน
แบบ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ย
ไปไหน ไปไหนเอ้ยไปไหน
อุ้ยอีอ่ะ หน้าสั่นเลย
มีปืน
นี่มึงเป็นคนสกอตเหรอเนี่ยโอ้เพิ่งรู้มึงเป็นคนสกอตเหรอเนี่ย
ถอดเสื้อแม่งไอ้สัตว์
โอบาเยี่ยมครับ
ตื้อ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 
อะไรไม่รู้ ปืนมัน drop ยากมากเลย เล่น deathmatch ปืนมัน drop อย่างยากอะ
อืมรั่วกู
พูดเลย
นี่กดผิด
ปืนมัน drop ปืนมัน
เสือเลย
drop ยากไปเว้ยกูไม่ค่อยชอบ
วิว
เก๊กเหรอ เก๊กเหรอ
วิ
หน้าสั่นเลย
อุ้ย มึงปาอะไรมา มึงปาอะไรมา
หน้าสั่นไปดิ ไม่เท้าไม่เท้าคนแก่
เอาชนะแล้วเหรอ โอ้
อืม
มึงชนะเลยเอา
ไปไปเล่นไปเล่นฮันไปเล่น Hunter ป่ะ
เอาพอแบบ part นี้ก่อนอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับอ่าสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออ